สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ร้านอยู่ติดถนน ลูกค้ามาไม่ถูกนี่ ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ ร้านอยู่ติดถนนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๊และร้าน Pusitarr ยีนจะมาเปิดกระสอบรีวิวลูกนี้นะคะ ลูกนี้ เป็นกระสอบ 501 นะคะ อยากรู้ว่า 501 มันเป็นรุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายข้างในกันนะคะ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะคะ ลูกนี้ที่ปุ๊จะเปิดรีวิวเป็นกระสอบ 501 COLOUR JEANS นะคะ 501 COLOUR JEANS นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกระสอบไปพร้อมๆกันกับลูกค้า แล้วเดี๋ยวปุ๊จะอธิบายให้ฟังว่า เป็น COLOUR JEANS ยังไงนะคะ โอเคค่ะ กระสอบไซส์ 80 ตัวนะคะ กระสอบไซส์ 80 ตัว โอเค มาค่ะมา กระสอบ 80 ตัวนะคะ มาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูจะ ตรงนี้เห็นไหมคะ โอเค กระสอบ 80 ตัวนะคะ ลูกค้าเห็นด้านล่างไหม นะคะ ขอ ตัวหนึ่งไม่ค่ะ ขอกางเกง ที่เห็นป้ายชัดตัวนี้ก็ได้ ค่ะ เป็น 501 ล้วน เห็นชัดไหมคะ 501 ล้วนนะคะ แบรนด์นี้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงรู้จักกันดี แค่ search คำว่า 501 ใน Google ก็ขึ้นแล้วนะคะ 501 ล้วนทั้งกระสอบ งาน color ก็คือเป็นงานสีนะคะ เป็นงานสี บางตัวเป็นสีเดิม เป็นสีเดิมแบบนี้ เป็นสีเดิม นะคะไม่ใช่สีย้อมนะคะ บางตัวเป็นสีเดิม บางตัวเป็นสีย้อม อย่างเช่นแบบนี้นะคะ บางตัวเป็นสีย้อม นะคะ แต่เป็น 501 ย้อมสี ทำไมถึงย้อม บางคนอาจจะ มีคำถามว่าทำไมถึงเอา 501 ไปย้อม บางตัวเนี่ย สีมันอาจจะเปื้อนเยอะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นสีขาว เดิมๆเป็นสีขาวแล้วอาจจะเปื้อนเยอะซักไม่ออก ก็ไปย้อมใหม่ หรือบางตัวเนี่ยเป็น super black สีดำแต่สีมันค่อนข้างจะอ่อน drop ซีดก็ไปย้อมใหม่ ให้มันเป็นดำเข้มขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็น 501 ทั้งหมดนะคะนี่นะคะ บางตัวเราก็ย้อมเพิ่มเป็นสีดำนะคะ ใครอยากได้ กระสอบที่ปูลงรีวิวก็ทักเข้ามาได้เลย ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ เป็น 501 ล้วนทั้งกระสอบ มีทั้งสีเดิมๆ บางตัวก็เป็นงานย้อมสี ปุ๊ขอใช้คำว่า 501 COLOUR JEANS นะคะ โอเคไหมคะ มาค่ะ 501 นะเป็นกระดุม ไซส์เนี่ย เดี๋ยวปูจะ อธิบายไล่ๆไปให้ดูว่าไซส์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ big size oversize นะคะเพราะอย่างของปูเนี่ยกระสอบตัวไหนที่เป็น oversize ใหญ่ๆปูจะแยกกระสอบต่างหากนะคะเราจะอัดกระสอบแยกไซส์ปกติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือแบบ30ไม่เกิน36 38มีบ้างแต่คือในกระสอบเท่าที่ปูเปิดมานะคะตัว2ตัวไม่ได้เยอะเลยเพราะงาน oversize เราอัดกระสอบแยกต่างหากนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ นะคะบางตัวก็เป็นสีเดิมนะบางตัวมันก็เป็นสีเดิมๆ501 36ยาว36บางตัวอย่างเนี้ยก็เป็นงานย้อม นะคะ501 34ยาว32 501 34ยาว32นะคะ ปูจะ แนะนำสำหรับลูกค้าที่แบบ ขายในราคาที่ไม่สูงมากขายในราคาที่แบบว่าไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยนะคะแต่ ลูกค้าอยากใส่501นะคะแนะนำเลยกระสอบ color ตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะหลักพันไม่ถึงหมื่นค่ะแล้วมี80ตัวลูกค้าไปขาย ในราคาที่แบบ200 200นิดๆก็ได้นะ501เรามีหลายเกรดมากนะลูกละ 50,000 กว่าบาทเราก็มีนะคะ 50,000 40,000 20,000 หมื่นกว่าหมื่นต้นมีหมดเลยนะใครอยากได้ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ส่วนใครอยากได้ลูกนี้ที่ปุ๊รีวิวทักเข้ามาได้เลยนะคะ501 เอว27อย่างตัวนี้เป็นสีเดิมไม่ได้ย้อมนะคะสีเดิมๆ501 L 32 501 L 38เห็นไหมคะ38อย่างที่ปูบอกว่ามีแค่ไม่กี่ตัว ในกระสอบนะคะ อย่างตัวนี้เป็นงานย้อมนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเดิม งานเดิมไม่ได้ย้อมนะคะงานเดิมๆไม่ได้ย้อมแต่คือถ้าเป็นกระสอบแบบเป็น color ที่เป็นสีอ่ะ เราจะแยกต่างหาก คือถามว่าในกระสอบ501ที่เป็นเกรดอื่นอ่ะมันมีสีปนไหมมันมีปนบ้างว่าพี่ดำไม่ค่อยมีหรือมีน้อยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเนาะไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสียีนแล้วก็สีดำแต่ดำพวกนั้นมันจะเป็นดำเดิมๆไม่ใช่งานย้อมนะคะ เนี่ยราคาถูกพี่29ยาว34ค่ะ ราคาส่งลูกละ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกละ 8,000 บาทมี80ตัวตกเฉลี่ยตัวละ100 บาทเท่านั้นเองนะคะตัวละ100 บาทเท่านั้นเองถูกมากๆค่ะสำหรับ501ถูกมาก33ยาว34ค่ะ 33ยาว32 33ดำสวยมากอะ36 36 36ตัวนี้จะเป็นสีเดิมๆนะคะ สีเดิมๆของ501 36 34 36ตัวนี้ก็เป็นสีเดิมนะคะไม่ได้ย้อมสีเดิมๆ36 33 31 32 33ไซส์ก็กำลังดีนะพี่เท่าที่ปูดูอ่ะก็คือ30ถึง34จะเยอะหน่อย36 38มีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยเอว32 32 34 30ไซส์เล็กก็มีนะ ตัวนี้44ค่ะ มีไซส์ใหญ่หลงมาตัวหนึ่ง44ตัวนี้งานเดิมนะคะสีเดิมสีเดิมๆ34ตัวนี้ก็งานเดิมๆนะสีเดิมๆ501XX ด้วยตัวนี้ L36 งานเม็กซิโก ป้าย XX ด้วย30บางตัวมันอาจจะไม่เห็นป้ายนะ คือมันไม่เห็นไซส์28ไซส์ก็มีสียีนด้วยนะมีสียีนด้วย มีสียีนด้วยนะคะตัวนี้เป็นสียีนเดิมๆนะคะ501 ตัวนี้ก็เป็นสีเดิมๆนะไม่ใช่สีย้อมนะคะสีเดิมๆงานเม็กซิโก36 32 33ไซส์กำลังดีอ่ะไซส์โอเคเลยอ่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่อ่ะแล้วก็แบบ ไซส์วัยรุ่นพวก28 30นี่ก็มีตัวเมื่อกี้ก็เอว28นะ38โอ้โห พี่ดูไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นแบบ super black เดิมๆอ่ะดูดิคือย้อมได้แบบ สวยมาก สวยจริงๆสวยจริง38สวย30 38 38นี่ 4-5 ตัวเองไม่เยอะเลย29 30 34 36 30 34คือป้ายก็สวยนะคะป้ายก็สวย สีเดิมๆค่ะ26 29 36ตัวนี้ก็เป็นสีเดิมนะคะ ไม่ได้ย้อม ตัวนี้ก็เป็นสีเดิมเหมือนกันนะคะไม่ได้ย้อมเหมือนกันนะ34 501 XX ด้วย เป็นป้าย XX ด้วย38 33 34 36 34ไซส์กำลังดีอ่ะโอเคเลยอ่ะ28 31 32ตัวนี้เป็นงานเดิมไม่ได้ย้อมนะคะ 34ตัวนี้ก็งานเดิมนะ34 34สุดท้าย32ค่ะใครอยากได้กระสอบลูกนี้ที่ปูลงรีวิวก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะถ้าหากลูกนี้ที่ปูลงรีวิวขายไปแล้วปูก็ยังมีลูกอื่นพร้อมส่งนะคะ501 COLOUR JEANS ลูกละ80 ตัวนะคะไซส์80 ตัวราคาส่งลูกละ 8,000 บาทเท่านั้นตกเฉลี่ยเหลือตัวละ100 บาทเท่านั้นในกระสอบใครที่ขาย501แล้วอยากจะขายในเรทราคาที่ถูกหรือว่าอยากได้งานถูกนะคะปูแนะนำตัวนี้แล้วก็ยังมีอีกเบอร์หนึ่งนะคะที่เป็น501กระสอบ C ตัวนี้ต้นทุนในกระสอบก็ถูกเหมือนกันไม่แพงนะคะสอบถามเพิ่มเติมลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมปูลงไว้ให้ใต้โน้ตสำหรับวันนี้ปูและร้าน Pusitarr ยีนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ